สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่น ประชานิยมงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 เอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล กันนะคะ เลขเด่นประชานิยมนะคะ เลขเด่นประชานิยมงวดนี้ เด่น1นะคะเด่น2งวดที่แล้ว เด่น3เด่น4ไม่เข้านะคะงวดที่แล้วไม่เข้า ต้องเข้างวดนี้นะคะแอดคิดว่าหลัก1นะคะ แล้วก็2ที่จะเข้า1กับ2นะคะที่จะเข้า นี่คือเลขเด่นประชานิยม มาดูหวยรายวันนะคะ นี่คือหวยรายวันนะคะ เลขงวดนี้ เลขหยดเทียนนะคะหยดเทียน บน เด่น2นะคะเลข3มาชนกันนะคะบนล่าง3มาชนกัน3จะเข้าหรือไม่แต่ว่าส่วนมาก ทั้งหมดนี้ มา2นะคะมา2มา2อะไรเนาะ2992ใช่ไหม ท่านชอบหรือไม่2992เด่น2นะคะ เด่น2งวดนี้เด่น2เรามาดูเลขโครงสร้างของประชานิยมนะคะ เลขโครงสร้าง โครงสร้างบนโครงสร้างล่าง งวดที่แล้วเข้าหรือไม่โครงสร้างบน โครงสร้างบนนั้นมาแต่ว่าไม่มี06เนาะ มา0อยู่แต่ว่าไม่มี06 เลขโครงสร้างงวดนี้มา1มา5มา6มา8นะคะ1 5 6 8ส่วนล่างนั้นมา3 4 7 9แต่ว่าไอ้ชอบตัวนี้นะคะโครงสร้างล่าง ท่านชอบด้วยหรือไม่เลขงวดนี้ เลขเด่นประชานิยมน่าจะเข้านะคะ มาดูเลขหน้านี้นะคะ เลขเด่น มังกรไฟนะคะมังกรไฟ รางวัลที่1เด่น24รางวัลเลขท้าย2ตัวเด่น0กับ5บน24ล่าง05นะคะ มังกรไฟให้มา ตรงกับเลขโครงสร้างเนาะ ตรงกับเลขโครงสร้าง โครงสร้าง บน โครงสร้างล่าง โครงสร้างบนเด่น2นะคะโครงสร้างล่าง บนเด่น1 2ล่างเด่น2 4อาจารย์ ชัย แน่นอน บนเด่น2บนเด่น3 7นะคะล่างเด่น6 8ชุดเดียว7 9ชุดเดียวล่าง8 4หน้านี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเลข หวยออมสินเนาะ แต่ว่าสามารถออกเลขท้ายได้นะคะ สามารถออกเลข ข้อมูลรางวัลที่1ได้นะคะ โดยเฉพาะเลข2992ไม่แน่เนาะ งวดวันที่16กันยายน น่าจะมาหรือไม่นะคะกับเลข24นะคะ จะเข้าหรือไม่ถึงแม้ว่าจะเป็นออมสิน นะคะแต่ว่าก็สามารถเข้าได้ เนาะ มาดูเลข เขาคำนวณ น้าเสือจัดให้ หลัก10 0246น้าเสือจัดให้หลัก10 0246 หลักสิบเลขท้าย2ตัว1389หลักสิบ รางวัลที่1นะคะ ทีนี้มาดูเลขเด่นรางวัลที่1มา0 3 0 4 0 6 0 7 0อันนี้32 35 37 38เลขท้ายนะคะเลขท้ายอาจารย์ น้าเสือจัดให้ ที่จริงเลข ประชานิยมนี้ไม่เยอะนะคะไม่เยอะ ท่านชอบอาจารย์ไหนก็ลองเอาไปเสี่ยงดูอย่าง อาจารย์ทิพย์อุบลนี้ บนก็มา2 6 8นะคะ2มี2 4 2 7 2 9 6มี6 4 6 7 6 9 8มา ถ้า8มา มี8 4 8 7 8 9นะเสืองวดที่แล้วไม่เข้าเนาะ อาจารย์ทิพย์อุบล ของอาจารย์มา0นะคะของอาจารย์มา0งวดนี้แกมา2เนาะ งวดที่แล้วแกมา0ก็เข้า06เนาะแต่ว่าเลขตัวนี้ไม่มี06แอดคิดว่าเลข24คงจะเข้า24 27 29นะคะ นี่24 27 29เนาะ ส่วนเลขท้ายของอาจารย์ทิพย์อุบลนั้น มา1กับ7นะคะมา1กับ7ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ มาดูเลขเด่นประชานิยม นี่มา4มา4มา9มา4ก็มี4 2 4 5 4 7 4 8มา9ก็เป็น92 92 95 97 98ถ้ามา2นะคะ แต่ว่าแอดชอบตัวนี้ถ้าเป็นเลขเด่นประชานิยมเลขท้ายนะคะ เลขท้ายจะเข้าหรือไม่ นี่เลข9229มาแรงเนาะประชานิยม ตรงนี้ก็มา79นะคะก็มี71 72 91 92 75 78 95 96แต่ว่าแอดชอบ91 92นะคะ ก็ไม่แน่เนาะ9อาจจะเข้างวดนี้ ยังคงเหลือเนาะ เลขเด็ด3ตัวมาตัว3ตัวมาตัว ทวีโชคลาภมา0มา6มา7งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว งวดที่แล้วไม่เข้า มาดูตัวนี้หน้านี้นะคะหน้านี้ก็เข้านะคะงวดที่แล้ว ศูนย์พยากรณ์ ศูนย์พยากรณ์นั้นมา ดึง1มา งวดที่แล้วดึง6แอดคิดว่า3113คงจะเข้าเนาะงวดนี้เนาะ หรือท่านชอบตัวไหน ศูนย์พยากรณ์เลขนะคะมา1มา4มา7บนนะคะอันนี้มาดูเลขท้ายนะคะเลขท้ายมา87นะคะเด่น87 0มา0เด่น50 80 90 51 81 91จัดไป8 8 7มาดูเลขเด่นนาทีสุดท้าย นาทีสุดท้ายเด่น3นะคะเด่น3ก็เด่น9แล้วก็เด่น9เลข91นี้ตรงกับเลข นกตาทิพย์เนาะ91 95 97 98เต็ง9นาทีสุดท้ายมี เด่น3นะคะงวดที่แล้วนาทีสุดท้าย ไม่เข้านะคะไม่เข้า งวดที่แล้วไม่เข้านะคะนาทีสุดท้ายมาดูหน้านี้ เข้าตรงๆนะคะหน้านี้เข้าตรงๆเด่น4เด่น5เด่น8นะคะ เด่น4เด่น5เด่น8งวดที่แล้ว เด่น0นะคะ งวดที่แล้วเด่น0เข้า0นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างหน้านี้ งวดที่แล้วนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง หน้านี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะงวดที่แล้วมีหน้านี้เข้าทั้งบนทั้งล่าง หน้านี้งวดนี้เด่น4นะคะเด่น4แต่ว่าแอดชอบ42เนาะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่ เด่น4ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้ เลข4จะเข้าหรือไม่ ท่านก็เอาไปพิจารณานะคะโดยเฉพาะเลขหน้าปกเนาะ เลขหน้าปก ค่ะ ให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปเลขเด่นงวดนี้คิดว่า24คงจะเข้าแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ